ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ฉูสละครับซัมเมอร์ 2023 ฉูสละครับทางการแอฟตันคว้ากองหน้าไวทีนเสริมทัพรายที่ 3 แอฟตันเปิดตัวยูเซฟเชอร์มิติหัวหอกไวทีนเข้ามาสู่ถิ่นกูดิสันพาร์คในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากแอชลียังและอาร์นาวดันยูมานะครับแอฟตันทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวยูเซฟเชอร์มิติกองหน้าดาวรุ่งชาวโปรตุเกสมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างเป็นทางการแล้วดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสรุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปีสัญญากับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเป็นเวลา 4 ปีหรือว่าจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนปี 2027 ขณะที่ค่าตัวการย้ายทีมไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่ทาง BBC รายงานข่าวว่าอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์หรือประมาณ 660 ล้านบาทนะครับเชอร์มิติเผยหลังจากเปิดตัวกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินว่าผมไม่สามารถปฏิเสธโอกาสนี้ได้มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญและผมมีสมาธิอย่างเต็มที่ในการทำงานมันเป็นก้าวย่างที่สำคัญสำหรับตัวผมการมาอยู่กับแอฟตันคือการเริ่มต้นใหม่ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ที่นี่เป็นเมืองที่สวยงามและสโมสรที่สวยงามเวลานี้ผมมีเป้าหมายใหม่ผมอยู่ที่นี่และต้องการทำให้ดีที่สุดสำหรับแอฟตันผมอยากช่วยทีมผมหวังว่าแฟนบอลจะชอบผมและผมก็ต้องการแสดงให้พวกเขาเห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างหัวหอกเจ้าของส่วนสูง 192 เซนกล่าวแล้วครับทางนี้เชมิติในวัย 19 ปีจะได้สวมเสื้อหมายเลข 28 ให้กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินแอฟตันนับเป็นนักเตะรายที่ 3 ของยอดทีมแห่งถิ่นกูดิสันพาร์คที่ดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากแอชลียังและอาร์นาวดันยูมานะครับ ฉูสละครับทางการอันเดรียสอิเนสตาเปิดตัวสวมเบอร์ 8 ร่วมทัพเอมิเรตคลับ อันเดรียสอิเนสตาตำนานทีมชาติสเปนเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของสโมสรเอมิเรตคลับในศึก UAE Pro League โดยจะได้สวมเสื้อหมายเลข 8 ลงสนามให้กับต้นสังกัดใหม่หลังจากที่อันเดรียสอิเนสตาเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ใน UAE เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยว่าผมรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่ได้มาร่วมทีมกับสโมสรแห่งนี้ผมขอขอบคุณท่านยูเซฟอัลบาดรานประธานของสโมสรเอมิเรตส์ครับที่ให้โอกาสครั้งสำคัญในครั้งนี้ผมสัญญาว่าจะร่วมสร้างผลงานที่ดีกับสโมสรแห่งนี้ไม่ให้ทุกคนผิดหวังโดยเฉพาะแฟนบอลทุกคนที่ให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นที่ผ่านมาผมผ่านมาแล้วทั้งการค้าแข่งกับบาร์เซโลนาและวิเซลโกเบของญี่ปุ่นที่นี่คือความท้าทายใหม่ผมจะทุ่มเททุกอย่างทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อสโมสรแห่งนี้ทั้งนี้อันเดรียส อิเนสตาเคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับสเปนเมื่อปี 2010 และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัย ลาลิกาสเปน 9 สมัยกับบาร์เซโลนาเวลานี้กำลังโบกมือลาวิเซลโกเบในญี่ปุ่นโดยเจ้าตัวร่วมสโมสรที่ญี่ปุ่นด้วยข้อตกลง 3 ปีและขยายเวลาออกไปอีก 2 ปีสำหรับผลงานการรับใช้วิเซลโกเบเจ้าตัวลงเล่นไปทั้งสิ้น 133 นัดคว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพปี 2019 และซูเปอร์คัพญี่ปุ่นในปี 2020 ชูสละครับทางการอัลอาลีประกาศคว้าฟองเกซิเย่จากบาร์เซโลนา อัลอาลีสอยแข้งสตาร์ดังมาประดับทีมเพิ่มอีกรายแล้วโดยล่าสุดประกาศคว้าฟองเกซิเย่มาจากบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวเฉียด500ล้านบาทนะครับอัลอาลีทีมดังในลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบียประกาศสัญญาคว้าตัวฟรองเกซิเย่กองกลางทีมชาติไอวอรี่โคสต์มาจากบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการแล้วรายละเอียดของสัญญายังไม่มีการเปิดเผยแต่เรื่องค่าตัวนั้นฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังแห่งวงการตลาดซื้อขายนักเตะรายงานว่าบาร์เซโลนาตกลงขายดาวเตะวัย 26 ปีให้กับอัลอาลีที่ราคา 12.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 475 ล้านบาทล่ะครับสำหรับเกซิเย่ถือเป็นแข้งดังรายที่ 5 ที่อัลอาลีคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากเอดูอาร์เมนดี้โรเบโต ฟิมิโน ริยาด มาเรสและอัลลันแซงมักซิแมงนะครับ ชูสละครับแทนยอสโก กวาดิโอนแอร์แบเรซิกประกาศสอยแนวรับจากโอลิมปิกลียง แอร์แบเรซิกได้ตัวตายตัวแทนของยอสโก กวาดิโอนเรียบร้อยล่าสุดเปิดตัวคาสเตลโล ลูเกบาประกันหลังดาวรุ่งเลือดน้ำหอมที่สอยมาจากโอลิมปิกลียงด้วยค่าตัวรวมโบนัสเฉียด 1,400 ล้านบาทแอร์แบเรซิกทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวคาสเตลโล ลูเกบาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงอย่างเป็นทางการแล้วประกาศหลังในวัย 20 ปีซึ่งจะได้สวมเสื้อไรฟ์ซิกหมายเลข 23 จะหลดปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นเรดบูลอารีนาเป็นเวลา 5 ปีหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 ส่วนค่าตัวการย้ายทีมอยู่ที่ 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,170 ล้านบาทบวกกับ add-on อีก 5 ล้านยูโรหรือประมาณ 195 ล้านบาทผมมีความกระตือรือร้นอย่างมากที่จะย้ายมาอยู่กับไรฟ์ซิกและเล่นในเกมเวทีบุนเดสลีกาดังนั้นผมจะมีความสุขอย่างมากที่ตอนนี้การย้ายทีมได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยผมตื่นตาตื่นใจมากๆกับสนามซ้อมสนามแข่งตัวเมืองและเหนือสิ่งอื่นใดนี่คือทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะพลังหนุ่มผมอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆที่จะได้ลงเล่นที่นี่ผมรู้สึกดีการย้ายมาอยู่กับไรฟ์ซิกคือการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับผมดาวเตะป้ายแดงของไรฟ์ซิกกล่าวแหละครับทางนี้แอร์แบร์ไรฟ์ซิกตัดสินใจดึงลูเกบามาร่วมทีมเพื่อแทนที่ของยอสโก กวาดิโอนประกันหลังจอมแกร่งชาวโครแอตที่ถูกขายไปให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับ ฉูสละครับทางการลูตันทาวประกาศเซ็นฟรีรอสบาร์คลีย์ ลอสบาร์คลีย์อดีตสตาร์ของเอฟเวอร์ตันได้สังกัดใหม่แล้ว โดยล่าสุดเปิดตัวกับน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกอย่างลูตันทาวน์เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่หมดสัญญากับนีสลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวรอสบาร์คลีย์กองกลางเลือดผู้ดีที่ย้ายมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวอดีตสตาร์เอฟเวอร์ตันและเชลซีในวัย 29 ปี ย้ายมาโชว์เพลงแข้งในถิ่นเคลนิวเวิร์ดโรดในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์หลังจากที่หมดสัญญากับนีสทีมในศึกลูกหนังลีกเอิงฝรั่งเศสในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามลูตันไม่มีการเปิดเผยว่าบาร์คลีย์จะลงปากกากับสโมสรกี่ปีนะครับทำไมต้องเป็นลูตันนะหรอ การก้าวกระโดดคอนเฟอเรนซ์ขึ้นมาลุยพรีเมียร์ลีกได้ ถือเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากๆ และสำหรับผมส่วนตัวแล้ว การได้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ถือเป็นแรงจูงใจชั้นดี ผมยังหนุ่มยังแน่น ตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ผมได้ลงเล่นไม่มากพออย่างที่ผมต้องการ แต่ผมก็เก็บสะสมพลังงาน และดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ดังนั้นมันจึงเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ เพราะผมมีอะไรดีๆมาโชว์อีกเยอะ ลอสบาร์คลีย์ซึ่งได้สวมเสื้อลูตันทาวน์หมายเลข 6 เปิดใจนะครับ ชูสละครับ return บุนเดสเวกฮอสลาเบิร์นลี่ไปฮอฟเฟนไฮม์แบบยืมตัว วาเวกฮอสกองหน้าร่างใหญ่ชาวดัชบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมก๊วนฮอฟเฟนไฮม์ด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลตามการยืนยันจากเบิร์นลี่ต้นสังกัดแม่และน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหัวหอกดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในวัย 31 ปี เล่นแบบยืมตัวกับเบซิกตัสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นที่แล้วโดยกับทัพปีศาจแดงนั้นเขาย้ายมาค้าแข้งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวลงสนามไป 31 นัดยิงไป 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์รวมถึงมีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์คาราบาวครับขณะที่เบิร์นลี่อยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพครั้นพอเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือแวงซองกองปานีนะครับสโมสรเบิร์นลี่ขอยืนยันว่าวาเวคฮอสได้ย้ายไปร่วมทัพฮอฟเฟนไฮม์ในศึกบุนเดสลีกาด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลกองหน้าชาวดัชไปเล่นแบบยืมตัวกับเบซิกตัสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนย้ายกลับเทิร์ฟมัวในช่วงซัมเมอร์ตอนนี้เวคฮอสจะได้ใช้เวลาตลอดฤดูกาล 2023-2024 อยู่กับฮอฟเฟนไฮม์และสโมสรอยากจะขออวยพรให้เขาโชคดีที่เยอรมันเดอะคาเรสระบุถ้อยแถลงในโซเชียลมีเดียของสโมสรนะครับ ฉูสละครับทางการแปเชดึงอุสมันเดมเบเล่เสริมทัพ แปเชเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องล่าสุดได้ตัวอุสมันเดมเบเล่หลังจ่ายให้กับบาร์ซ่าราว 50.4 ล้านยูโรและเซ็นสัญญายาว 5 ปีปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันการคว้าตัวอุสมันเดมเบเล่ปีกความเร็วสูงดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสมาจากบาร์เซโลนาแชมป์เก่าลาลิกาสเปนอย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย 26 ปีสัญญากับแปแอชเชเป็นเวลา 5 ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 ส่วนค่าตัวการย้ายทีมอยู่ที่ 50.4 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,915 ล้านบาทตามเงื่อนไขที่เพิ่งถูกเปิดใช้เมื่อ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาและจะได้สวมเสื้อหมายเลข 23 ลงเล่นในฤดูกาล 2023-2024 ทั้งนี้เดมเบเล่เริ่มค้าแข่งกับแรนส์ก่อนย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2016 และโยกซบบาซ่าเมื่อปี 2017 ก่อนได้โอกาสลงสนามในลาลิกาสเปนไป 127 นัดทำไป 24 ประตู รวมทั้งได้แชมป์ลีก 3 สมัย โกปาเดเรอีก 2 สมัย โดยเดมเบเล่ซึ่งติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว 37 นัดทำไป 4 ประตู เผยหลังจากเปิดตัวกับแปเชว่าผมมีความสุขมากๆที่ได้มาร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงและมีความกระตือรือร้นที่จะได้ลงเล่นในสีเสื้อใหม่ของผม ผมหวังว่าจะเติบโตที่นี่ต่อไปและทำให้ทุกคนที่รักสโมสรมีความภาคภูมิใจโดยในช่วงซัมเมอร์นี้แปเชได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพแล้วหลายรายทั้งมิลานสครีเนียปราการหลังทีมชาติสโลวาเกียมาโกอาเซนซิโอปีกทีมชาติสเปนมานูเอลอูกาเต้มิดฟิลด์ชาวอุรุกวัยอีคังอินกองกลางทีมชาติเกาหลีใต้และลูกาสแอคนองเดสแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสก่อนที่เดมเบเล่จะเป็นรายล่าสุด ฉูสละครับทางการบาเยิร์นคว้าแฮร์รี่เคนร่วมทัพ บาเยิร์นมิวนิกเปิดตัวแฮร์รี่เคนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่เรียบร้อยหลังจากจ่ายค่าตัวบวก add-on ให้กับสเปอร์จำนวน 120 ล้านยูโรและจะได้มาใส่เบอร์ 9 ต่อจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้บาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศยืนยันการคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างเป็นทางการแล้วดาวยิงวัย 30 ปีสัญญากับเสือใต้เป็นเวลา 4 ปีหรือว่าจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนปี 2027 ส่วนค่าตัวรวมอยู่ที่ 120 ล้านยูโรหรือประมาณ 4,560 ล้านบาทแบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้น 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,800 ล้านบาทและโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 20 ล้านยูโรหรือประมาณ 760 ล้านบาทนะครับนอกจากนั้นยังมีรายงานว่าเคนจะได้รับค่าเหนื่อยจากบาเยิร์นสูงถึงสัปดาห์ละ 550,000 ยูโรหรือประมาณ 20.9 ล้านบาทเลยทีเดียวรวมทั้งจะได้สวมเสื้อหมายเลข 9 ลงเล่นให้กับเสือใต้ในฤดูกาล 2023-2024 อีกด้วยหลังจากที่หมายเลขนี้ว่างลงตั้งแต่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อปีที่แล้วสำหรับค่าตัว 120 ล้านยูโรของเคนยังเป็นสถิติใหม่ของบาเยิร์นอีกด้วยโดยทำลายตอนที่ซื้อลูกาสแอคนองเดสมาจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัว 80 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,040 ล้านบาทโดยเคนเผยหลังจากเปิดตัวกับทีมดังเมืองเบียร์ว่าผมมีความสุขมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของบาเยิร์นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกผมเคยพูดมาเสมอว่าผมต้องการย้ายและพิสูจน์ตัวเองในระดับสูงของอาชีพของตัวเองแฮร์รี่เคนกล่าวแหละครับ ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ